ทุกคนคะวันนี้พามาแวะคาเฟ่นะคะ คาเฟ่แห่งนี้ตั้งอยู่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีค่ะ ชื่อว่าลากูน่า café ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูบรรยากาศกันนะคะว่าที่ร้านมีอะไรขายบ้าง ตัวที่เห็นนี้จะเป็นเครื่องดื่มที่ร้าน มัทฉะเอสเปรสโซ่ค่ะ ตัวนี้เป็นเมนูแนะนำของที่ร้าน ลองชิมดูแล้วกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ ไม่หวานมากแต่ว่ารสหวานสามารถสั่งได้นะคะว่าหวานกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ตัวนี้ดีมากๆเลยค่ะทุกคนลองสั่งทานกันดูนะคะ แล้วก็เมนูที่เราทานเมื่อสักครู่ที่เห็นก็จะเป็นตัวกะเพราวุ้นเส้นทะเลนะคะ รสชาติดีค่ะไม่ได้เผ็ดมากเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศโดยรอบๆของที่ร้านนะคะ บรรยากาศภายนอกนะคะก็คือนี่จะเป็นส่วนของด้านหน้านะคะคาเฟ่ติดกับทะเลสาบเลยนะคะดูสุดลูกหูลูกตาเลยจ้ะบรรยากาศวิวสวยมากๆเลยค่ะมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยนะคะ และที่สำคัญคาเฟ่แห่งนี้มี prop ให้ด้วยนะคะทุกคนนี่ค่ะร้านนี้เลยจะอ่านว่าลากูน่า café นะคะตั้งอยู่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีค่ะเดี๋ยวเราพาไปชมทะเลสาบกันเลยนะคะอันนี้จะเป็นทางลงทะเลสาบนะคะทะเลสาบกว้างมากๆเลยค่ะทุกคนวิวสวยค่ะแวะมาถ่ายรูปกันนะคะและก็แวะมาชิมเครื่องดื่มกันนะคะที่เห็นนี้ก็จะเป็น บรรยากาศริมทะเลสาบนะคะจะมี prop ให้นะคะสำหรับสาวๆที่ชอบถ่ายรูปค่ะ บรรยากาศสวยดีมากๆเลยจ้ะลมพัดเย็นสบายค่ะทุกคนมาแล้วรู้สึกผ่อนคลายชิลกันไปเลยจ้าบอกเลยว่าไม่อยากกลับกันเลยทีเดียวค่ะนี่ค่ะอันนี้เป็นบรรยากาศของตัวทะเลสาบนะคะทุกคนลมพัดดีมากๆเลยค่ะทุกคนวันนี้บ๊ายบายไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ